กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะกะบ่ว่าพี่น้องพังลาวหรือพี่น้องพังไทย หรือว่าพี่น้องต่างประเทศเนาะสาวบัวกะกราบสบายดีเบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้เนาะสาวบัวกะมาหาทางอาพ่อตู้ทันเนาะกะสาวบัวบ่เคยมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เคยเห็นในหลายๆช่องเนาะที่ช่องใหญ่เพิ่นมาถ่ายทางอาทางพ่อตู้เพิ่นเนาะกะมื้อนี้สาวบัวก็มีโอกาสเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะ เข้ามาแวะมายามทางพ่อตู้พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวสาวบัวพาพี่พาน้องเนาะเข้าไปอ่าทักทายสบายดีกับอ่าทางพ่อตู้เนาะไปไปเบิ่งไปชมน้ำสาวบัวพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้สาวบัวก็มาฮอดอ่านาของพ่อตู้แล้วเนาะกะทางพ่อตู้ก็นอนไห้นอนหน้าได้พ่อแม่พี่น้องเลย เดี๋ยวสาวบัวพาพี่พาน้องเนาะไปทักทายสบายดีอ่าทางครอบครัวของพ่อตู้เนาะ
หยอกล้มกันเลย
เออ
บางหักกันเลยเขา
อืมเพิ่นบ่ได้เคยดินบ่าวดินหยังบ่
บ่เคยแหล้วอยู่จิบสามจิบสี่สบายดี
สบายดีพ่อตู้
โดยโดยโดย
สบายดีอืมนั่งไกลกันแท้นี่
สบายดีเด้อเอ้ยเด้อเป็นเอื้อยบ่เออ
สบายดีคือกันเด้อ
สิบห้าปี
อืม
ทางบ่เฒ่าหกสิบห้าต้นกันอยู่เท่าไหร่พ่อเฒ่าห้าสิบปีเนาะ
โย เออ
อืมโดยโดย
ขาดที่ได้
ขะดองเลยจ้ะพ่อเฒ่าแพงบ่แต่งเมียสาว
ธรรมดา
หึ
เจ็ดล้านปลาย
ธรรมดา
โด
อืม
โอ
ก็ถือ้ว่าได้แต่ง
เจ็ดล้านปลาย
ได้
อืม
มีคำนำบ่
แต่งเนาะ
คำสองสลึง
อืม
อืมจะธรรมดาเด้พ่อเฒ่าเนาะ
ธรรมดาอยู่
ได้เลย
อืม
หมูก็ละหมูขอวันชื่อนี่ก็
สำคัญ
สิบแปดล้านพวกมัน
อ๋อแห่งเพลงกว่าเจ้าอีก
อืม
อืมแพงกว่าผู้เฒ่าเว้ย
เนาะ โอ
โด
้สมเพิ่นเว่าที่ได้นี่เนาะเลี้ยงอิหยังเฮยงาเฒ่าบ่บ่เฒ่าเว่ามึงดูยาย่อยนะ
บ่ได้ เมื่อนี้ก็บ่เคยไปเว้าเลย
อ่า
ผู้บ่เคยเว้าก็บ่เว้าเท่าชื่อ
เอา โบราณเพิ่นยังเว้าเนาะ
เท่า
ให้
เลี้ยง
ก็บ่จัก
นั่ง
งาเฒ่าไว้อิหยัง
ยับเข้าไปหากันได้บ่
เอางาบ่อิหยังได้
ได้บ่เป็นหยัง
เนาะอ่
ประมาณน่ะ
ดอก
า
อ่าสิเป็นหยังเนาะพ่อเฒ่า
ไกลกันเนาะ
เออ
อ่าผัวเมียกันสิเป็นหยัง
ให้
อืม
ทางอันนี้ชื่อหยังซะผู้เป็นเมีย
สิเม็ด
เน็ตเน็ต
เน็ต
เน็ต
เอา
คือเว่ายากแท้น้อนี่
เออชื่อยากนะ
เนาะ
โดย
อืม
โอ้ย
เมตเมต
เมด
โดย
เออ เมต
เมดเมด
เมตเมต
โอ้สะเว้ย
ห้องยากเนาะ
แม่นห้องยากได้ชื่อเพิ่นกันเนาะ
โดย บัดพอตู้ชื่อหยังซะ
ทัน
อืมพอตู้ทันเนาะ
ประตูทันแม่น
เออ
อื ม
อยู่จักปีเดียวนี่พอตุอยู่นำกัน
พี่ไปนี่เด้
ปีปลาย
ยังไม่ได้ยินเสียงประตูใกล้ๆกันเด้อ
ก็เลยเอาเอาลูกเลยเนาะ
สบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดี
อืมเอาลูกเลย สบายดี
เอาก็มาเวิดทีมงานเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กันเนาะ
สบายดี
ถือว่า
สี่คน
หลายคนเนาะ
มากับทีมงานเนาะ
แม
บ่เคย่มา
น บ่เคยมา
เคยมาเทื่อ
เคยมาจากเตือสบายดีสะนี
สบายด
วน
โดยสบายดีเนาะ
สบายดีสะบัว
โดยสบายดี
สบายดีสะไร
โอ้ยสำบายดี
โดย
สบายดีเช่นกัน
ฮะพ่อเฒ่าท่านหาเอากาแฟมาฝากเด้อ
อ้าวให้อยู่ดีมีแห้งลูกเจ้า
โดย
คือ
โดย
เป็นไข้เนาะ
คือว่าสิเป็นของโปรดเนาะ
เป็นของโปรดเพิ่นแหละกาแฟนม
บ่ได้ยินข่าวหรอกประตูเอ้ย
เจ้า
กินคู่มื้อเนาะ
ว่าประตูมักกาแฟบ่
เออก็เคยกินอยู่กับเพนี่ครู้เช่า
โอ
อืม
กินคู่มื้อ
คู่เช้า
อืมครูเช่าแหละเขาไปกิน้อยู่บ้าน
โอ โดยโดย อันนี้ไข่เนาะหลายคนหลายผากหลายต้นประตูเอ้ย
ไม่ทอด
เจ้าเมื่อกี้บ่ทันเจ้า
อ่า โดย
โดย
อืม
ดูแลวหายแล้วบัด
ดูให้แล้ว
นี่เป็นเป็นหน้าของพ่อตู้บ่นี่
เอาเลย อื
เออน่าของบ่ถูกแหละ
ม
อืมได้จักร้อยเหรอพ่อตู้
อ้าคอยอู
เอาเช้าชอบปีนี้
นี่เราคอยอู
ชาวชอบ
อืม
เพิ่นมาความแห้งนี่นี่นะ
ตกใจเลย
นี่เพียงก็ขาม
ไกว
มัน
ลงพุ่น
อู้ยพ่อ
ยิงเลยดุ
ยิงบ่
อันนี้ อันนี้แมนเบิดบ่
แม่น
อันนี้แม่นของไอ้น้องหมด
ตั้งใกล้ๆนะ
ขึ้นพุ่น
ยังไม่ได้ยินเสียง
โดยโดย
มันหลายเจ้านะ เจ้าชอบก็สิกินฮอดปีใด
ขาวิกลูกเนาะนอนแต่เช้าแท้น่ะลูกชายบ่ลูกสาวบ่
ลูกสาว
อืม
แล้วก็ได้สี่เดือน
ลูกสาวและลูกสาวคนกก
สี่เดือน ยังสิเอาอีกอยู่บ่พ่อตุ
เดี๋ยว เดี๋ยวแก
เมื่อว่าเนาะ
อืม
เมียเรายังหนุ่มยังน้อยอยู่มึงกับบ่แน่ได้เรื่องนี้ก็ได้อืม
อืม
เป็นแต่แพงใช่ไหมเนาะ
อืม
แต่มันเป็นผู้หญิงอีก
มียิง
ได้ค่าดองแล้วบัดเนี่ย
โอ้
นอนนาประจำเนาะ
ประจำอยู่นี่เลยแหละ
บ่ได้เข้าเมือนอนบ้านบ่
บ่ละ อยู่เฮือนเขาบ่เฒ่ากับคนหลายคน
อื
อืม
เนี่ยพากันออกอยู่นี่
ม โดยโดย
จำเว้าเลยลงเงินตังก็ว่าแม่นนะ
โดย
มาเฮ็ดหน้าเองบ่ได้เฮ็ดหน้าบ่เฒ่า
โดย
อืม
นอนนาก็สะดวกสบายไปแบบหนึ่งเนาะ
เนี่ยมันบ้านมันติดๆต่อๆอยู่มันสะดวกอยู่
โดย
นะ
บัดพื้นไผได้ใช่บ่ตุ
บ่มีแหละตัวน่ะ
บ่มี
อืม
บ่มีพื้นไผแล้วอยู่แบบได้ใต้ตะเกียงบ่
ใช้ เออไผโคมไผหยังนี่สิเมื่อชากหมดแหละ
ไผโคม
อืม
อืม
โดย
แค่เราลูกน้อยก็บ่ได้ให้บ่
ก็คืนบ่ให้
โอ
ก็เว้นอยากให้แน่
้ ฮ้อนดนแล้วเนาะเวลาอากาศร้อนก็อยู่ให้อยู่หน้าก็สะดวกสบายอยู่มันแบบก็ซ้ำอยู่บ้านแหล้วเนาะเดียวเห็นก็แม่น
เออจำอยู่บ้านแล้วนี่ก็
เดียวเห็นก็หมู่บ้านก็ใกล้ๆนี้
ติดกับโรงเรียนเนาะ
แม่น
ใช้น้ำก๊อกบ่
อืมน้ำก๊อก
น้ำก๊อกรวมบ่น่ะ
บ่แล้วก็ตัว
อืม
โอ้แบบ
หมด
คือเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ใส่เด็กเลยเนาะสำบายเนาะ
อืม
ปกตินี่ยางนะเนาะจำนวนเนาะ
แม่น
อืม
ใช้เล็กนึงสมบัก
เด้เป็นเด็ก
ของเขาโบราณได้ยินน่ะ
แบบ แบบของอัน
อืม
พูดนางเป็นหัน
รัฐบาลมาช่วยบ้านเฮาดิ
อืม
เออ มันหมดโครงการแหละ
โอ้
ถอนออกแต่ก่อนก็พอเคยเป็นอชบนะเป็น
อื
โดย
แพทย์
มเลยเลย
โดย
อืม
พ่อมีลูกจักคนเนี่ย
พอหัน
เมียเก่าหั้นนะ
ชี้
สี่คน
อืม
เออแปลว่ามีครอบมีครัวไปแล้วเนาะ
ชายสองยิงสอง มีหมดแล้ว
โอ้
ก่อนที่ได้เอากับเพื่อนกับลูกมีปะหมดแล้ว
โอ
ไปจูลูก้หาเมีย
เนาะ
อืม
อยู่ผู้เดียวก็เลยคิด
อยู่ผู้เดียวอยู่กับหลานผู้นั้นนี่หลานนี่
นี่แหละเพิ่น
ด้าน
โดย
เว้าเนาะ
ซ้ายบ่
บุฟเฟสันติวาส
บุพเพสันนิวาสเหรอ
บ่เกี่ยวกับหน้าตาบ่เกี่ยวกับอายุ
ดำหน้าเองเถียงเองโลกาเองนี่
เนาะ
ไถนา
อืมแม่น
แต่ก่อนนั่นบ่
เออ
โอ้สมเพิ่นว่าดีเด้
โดย ก็เลยคิดอยากมี
ทุกข์ได้พอเลย
คู่คิงอื
ก็เลยคิดอยากมีมีเมียเนาะ
ม
เออ ก่อนจะคิดว่าจะเอาเมียหัน
หากเห็นตลอดเนาะเห็นกับอันน้องนี่เห็นตลอดแม่นบ่
เออเคยปากนำกันคู่มือหง
อืม
โอ
แนวไปให้ไปหน้าเทียงใกล้กันเนาะ
้
ให้ฉัดเถียง
โดยโดย
เทียงพี่
นาอั่น
โดย
อันนี้เทียงเรา
ผู้นั้นบ่
อืม
โอ้หน้าใกล้กันเนาะ
อืม
อืม
โอ้สังพ่อสังว่าเห็นกันเลย
แม่นแหละบ่ต้องไปหาไกล
มักฮักกันบ่
เออมาหักกันนี่แหละ
เอาใกล้ๆนี่
ก็บ่ได้มีเงินมีคำดอกว่าสิให้ลูกเมียก็บ่มีเด้พ่อก็
จัง
โดย
มันก็
อืม
คนจนคือกัน
แน่นแน่น
โดยโดย
หากแต่ว่าเฮามักฮักกันเนาะ
เออมาหักแล้ว
โดยโดย
อืม
โดย
คือว่าลูกมีเมียอันพ่อเสียนี่จักปีเสียแล้วบ่คือว่าป้าห่างกัน
โอ้ แปดเก้าปีพุ่นเลย
เสียบ่
อืมเราตาย
โอ้ ได้แปดเก้าปีเนาะ
อืม แต่ก่อนมันลูกยังอยู่นำบัดนี้เขาเมื่อกันลูกกันผัวเลยโยมมันก็บ่เป็นแล้วบัดนี้โยม
โดย
จัก
อยู่
มีผู้เอา
ผมอยู่
ผู้เดียวเนาะ
มาเอาแล้วบัดนี้
แล้วเนาะแม่น
บ่มี
อยู่ผู้เดียว
แม่น
ผู้เฮ็ดไร่
เลยเนาะ
เออผู้เดียวเลย
เฮ็ดนาให้กิน
อยู่ผู้เดียวก็หาคู่มาอยู่เป็นหมู่
อืม
อืม
เป็นคู่แล้ว
เออพอได้เว้าพื้นเว้าแฟนนำกันนี่แหละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
เออ แม่น โดยเนาะ
ดิ้นกันเฮิงบ่พ่อเฒ่า
ก็บ่ได้หึงเด้
อืม
อะไรดิ่นกันอีกบ่สะ
กะทั้ง
หยอกกันก็
บ่ฮอดบ่ฮอดเดือนบ่ฮอดฮอดฮอดปีบ่
ที่ ได้วาง2-3เดือนนี่แหละ
สองสามเดือน
อืม
อืมถ้าพ่อ
ก็ล้นเติบ
หยอก
แม่ก็
อยู่
กันนี่
ตกลงเนาะ
จ้างเรามาดำนานี่ดิ
โดยบันเท่าใดอะ
อืม จ้างผู้สาวมาดำ
วันละเจ้าหาตอนนั้น
โดยโดย
ปีปี
เออ
ชื่นนั่นนี่เราก็ดำจนแล้วพุ่นแล้วดำแล้วเลยก็ขึ้นมาขึ้นหักกันเลยก็เอากันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้
โอ้
มีความ
โอ้เนาะ
โอ้แล้วขอโทษ
อืม
คักๆ
ด้วยแล้ววันนี้อายุพ่อนี่เท่าไหรจะเอา
โอ้ มีแล้วหกสิบไป
พ่อนี้
อืม
เอาผู้นั่นได้สะ
สิบห้าปี
สิบห้าชุมือ
สิบห้าปีนี่เลยละ
ชุมือนี่ก็สิบห้าปี
อืม
โดยเนาะ
ผมตอนแต่งนี่สิบสี่ปีปีแล้วนี่
โดย
อืม
เราสิบสี่ปี
โอ้แสดงว่าอยู่กันมานี่ได้ปีหนึงแล้วนี่
อืม ปีหนึ่งแหละ
โดยเนาะโอ้แสดงว่าอยู่ได้ล้นเติบแล้วนี่นะ
ค่าสินสอดก็บ่ได้แพงปานใดเด้สาวใดเอ้ย
อืม
โอ้โดยเนาะ
อ่า
ค่าสินสอดเท่าไหร่ซะ
ล้านเจ็ดล้านห้า
เจ็ด เจ็ดล้านห้า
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 หมูตัวหนึ่งบ่
งวดตัวหนึ่ง
งัวมีเอ่อ
โดยโดยโดย
คำสองสลึง
เอ่อ
โดย
บ่ได้ฮอดบาทคือเฮาเด้อ
อืม
อ่า
โอ้ยทางบ้านเฮาน่ะ
หมู่ในบ้านนี่ก็กว่าลืนเด้
ทางบ้านเฮาก็
บ่
อืม
แพงเด้
แต่ว่าแพงอยู่แต่ว่าทางเจ้าเอากับน้องนี่บ่ได้แพงเนาะ
ผู้บ่าวผู้สาวเอา อืม เออ ก็บ่ได้แพง
โอ
บ่ได้ก็มักฮักกันความฮัก
้ อ
อืม
สะนวน
ื มอืม
ความฮักก็ก็ความฮักมักแล้วเด้แบบมัก
อืม แม่น
อืม
อยู่ร่วมกันได้แล้วก็เท่าไรก็เอา
แม่น
อืม
แม่น
โด
แม่น
เอาถามทางนอกมันก็จักบาทเนาะ
ถามเลย
โดย
เอาเป็นจังไดเจ้า จังคืนมักอันพระเฒ่านะฮะ
เป็นจังได
เป็นจั่งใด
เป็นจังไดถูกชะตาหรือว่าการเว้ากันว่าบ่
แม่น
โอ้
ถือกันเว้ากันว่าเนาะ
ก็เกี่ยวเรื่องคำเว้าคำว่านี่แหละเนาะ
แม่นแบบ
อ่า
คำว่าคำว่าแบบมีสุภาพ
อื ม
เนาะแบบเว้าดีอ่อนโยนเนาะแล้วก็มาเลยมักไปว่าซั่น
อ่า อืม
แม่นบ่พ่อเฒ่า
เอออืมนั่นว่า
เหมือนคารมบ่เฒ่าได้บ่น้อง
โดย
ก็บ่ได้หลายเลยบ่ขนมก็บ่ได้มี
จะมัก
ยันโดนขนมพ่อเฒ่าแล้วอีหลาน้อย
เลย
เอออืมเป็นเป็นลูกอันคนผู้ใหญ่คือลูกหล่ะ
นี่ ชื่อไปจังอะนะ
ลูกหลานชดเหรอ
อืมลูกหล่ะเพิ่นเนาะ
ลูกหลาน
เออทางเพิ่นกับพร้อมเพรียงเนาะทางพ่อทางแม่ก็
จักพร้อมบ่พร้อมบ่จักเลยเอากันแหละเนาะ
เอา คักหลายผู้เฒ่านี่ก็ได้
ที่พร้อมเลยก็เอาแล้วบัดนี้ถ้าคุณจะพร้อมบ่พร้อมบ่จักแหละ
พ่อพ่อบ่จักแล้วข่อยมักฮักนี่เนาะ
เออ มางานเลยสองคนพร้อมกันเลยก็เอาแล้วบัดนี้
เว้าอะไรได้ติ
โดยโดย โอ้เนาะ
ฟ้าน้องน้อยนี่ก็นอนคักอะดีเฮ้ยน่ะ
มือเพิ่นนั่นน่ะนอนคักจังซี่ว่ะ
อืม นอนแต่เฮิงได้บ่หั่นน่ะ
เออหาก็นอนลงยามันตื่นแล้วเออนั่นจัดจริงอยู่นั่น
อืม บ่
อืม
ถ้าว่านอนนี่ต้องได้ไกวแบบนี้บ่
เออ
โอ้เห็นได้ได้เฮาป้าแล้วตื่น
ตื่น
อืมยามได้เนาะเพิ่นยามได้ได้นี่
ก็คืนมันบ่ได้บ่ได้ไกวได้นอนธรรมดานี่
บ่ อ๋อ
กลางคืนบ่ได้นอนอู่ติ
บ่
นอนแป้นเนาะ
อืม
โดย
เที่ยงไร่เที่ยงนาก็บ่ได้ใส่แผ่นใส่ผ้าเนาะ
กลางคืนลมพัดก็คือสิหนาวไอ้เนาะสนอนน่ะ
อืมบ่ได้ใจ
อืมเป็นยามหนาวนี่ระวังนะ
มันบ่มีลมเลยนะยามนี่เดี๋ยวนี้มันบ่มีลมเลย
หนาวแท้แหละยามหนาว
แม่นแม่น
แบบป่าแบบโล่งเลยเนาะ
คือสิลมเย็นแท้บ่มันมันโล่งสินะ
ก็ดีอยู่ลมเย็นนี่มันจังบ่เพราะว่าเราบ่มีฟืนมีไฟเราก็ต้องใช้ลมธรรมชาติดีที่สุด
มันบ่มีไผใส่เสียบพัดลมติซะไร
แม่นแม่นแม่น
ไปเฮ็ดหยังซะพ่อเฒ่าแต่ละมื้อ
บ่มีอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เออ
อืม
อยู่ซื่อๆ
อยู่ชื่อ
คือว่าได้
หากินหาอยู่ก็บ่ได้ไป
โอ้ยหากินหาอยู่นี่ยาก
โอ้
อยู่ในบ้าน
บ่มีเนาะ
กบเขียดนี่บ่มีเลย
อื
บ่มี
ม
หายากกบเขียดก็ได้
อืม
พากันกินหยังแต่ละมื้อจ้ะ
ใช้ปลาปล่อยน้ำน้องเลย
อื
เอ้า
ม
อืมมีน้องบ่ซะ
มีน้องบ่ซะโอ้พู้นน่ะทางหลังเราพู้
นี่พุ่นได้น้องอยู่
อืม
อ่าก็
อืม
บ่ได้หลายนะปลาก็ได้ช้ำช่องนิ้วนี่บ่แต่ละปี
ปล่อยปลานิลบ่ โดยโดย
บ่ใหญ่เนาะเออ
บ่ใหญ่
มันเป็นน้องขังติ
อืม
น้องดวงนี่สิใหญ่อยู่
โอ้
ตกแรงมาเพิ่นก็บกบ่น้ำในหนองบ่ได้บกเนาะ
บ่ บ่ได้บอก
ก็ดีอยู่เนาะ
ก็บ่มีโตใหญ่แน่บ่
บ่มี
ดีเท่ามีหนองเนาะปล่อยปูปล่อยปลากินข้าวกินน้ำนะบ่ซะมื้อนี้
โอ้ยว่าสิกินไปเฮ็ดบ่เฮ็ดเวียกร่วมพุ่นละ
โดยโดย
เด้เฮ็ดห้องห้องน้ำในวัด
ห้องน้ำเนาะ
ในโรงเรียน
อืม
อืม
จ้างเท่าไหร่พ่อเฒ่าแพงบ่
บ่ได้จ้างและเห็นรวม
โอ้เห็นรวม
โดย
หมดบาท
สมทบน้ำบ้านนี่ซื่ออืม
อืม
เดี๋ยวขอเหือขอแห้งกันมาซั่นซะเนาะ
ช่วยกัน
อืม
แม่นซอยกันออกแห้ง
อืม
ของของโรงเรียนเด้ของ
ของเฮียนต้องซอยกันเฮ็ดเนาะ
อืมๆๆๆ
อืมช่วยกันเฮ็ด
โดย
แล้วไผย่อข้าวย่อยามจ้ะ
พุ่นแล้วเขาไปกินอยู่บ้านใหญ่พุ่น
อืม
อยู่เพื่อนอาจารย์เขาพุ่นแหล้ว
อืม
อืมนี่ก็สิจักโมง
หากะเฮ็ดมื้อนี้บ่
โอ้ยแต่มื้อชื่นพุ่นวานนี่ก็บ่ได้เฮ็ดบ่แต่เวียกเฮ็ดน้ำวัดน้ำว่าแหน่
อืม
เฮ็ดหลายเนาะ
บ่พ่อเฒ่าคือว่าได้ยินข่าวเนาะขอโทษเนาะขอถามว่าได้ยินข่าวว่าทางเจ้าได้ปะกันเทื่อหนึ่งแล้วบ่ทางกับเมียเนี่ย
เจ้า เด้ บ่เคย
บ่เคยบ่
ยังบ่ได้ปะจักเทื่อ
โอ้คือว่ามาอัน คือว่าเขาบอกว่าปะแล้วคืนอีก รอบสองแม่นบ่
บ่ บ่บ่ได้ปะจัก้เทื่อ
โอ บ่เคยปะกันเทื่อ
บ่แม่นผู้เฒ่าพายนั่นบ่ผู้เฒ่าอัน
พูนผู้เฒ่านั่นพูน
พ่อเฒ่า
นั้น
โตยก็
พุ่นบ่
เออผู้เฒ่าหนึ่งนั่น
เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์
บ่
บ้านหน้านกเขียนนั่น
โอ้เขาสาคนละคนซะ
เออ
โอ้ยเนาะ
ไปแล้วสาว
เอ
ผิดคนนะวัน
นวลมานี่
อ
นี้
เฒ่าไพ่
สาคนละ
ผู้หนึ่ง
พุ่น
คนเฒ่าพายเนาะ
อืม ผู้เฒ่าพายพูดน่ะ
เออ
รู้จักกันอยู่บ่พ่อเฒ่าเจ้าก็
เบิ่งในโทรศัพท์บ่รู้จักเลย
อืม
อืม
เราอยู่บ้านหยังเกาะ
มาเลย
น่าสิแม่นพ่อเฒ่าพาย
หน้านกเขียน
บ้านนานก
แล้วเขา
มันน่านก
เขียน
เว้าเนาะ
เขียน
อืม
อื
เรา
ม
อืม
ได้แปลงเอาเขาเด้
โดยโดย
บ่
อืม
โอ้ปะแล้วมาแปลงเอา
ตอนนี้คืนกันแล้วบ่ทางพ่อเฒ่าอันนั้นน่ะ
เออก็ยินเบิ่งในโทรศัพท์เนาะ
อื
ว่าว่าไปหากันแหละ
ม ไผได้ไปหัดสัมภาษณ์
ทางเขาเบาเตียง
เขาเบานี่เบาเตียงเบาเ
เตียง
อืมเบาเตียง
ล่านี่เด้
บ่เตียงเขาได้บ่เดียวเนาะ
อืม
อืมเบาเล่านี่ก็ไปอยู่
อืม
เบิ่งในโทรศัพท์ดอกบ่ได้เรื่องกันดอก
เห็นในโทรศัพท์เนาะ
โอ้นึกว่าเรื่องกันเนาะ
อืม
หากคนน่ะสิรุ่นเดียวกับเจ้าบ่
อืม
โอ
ยันกลัวเลยเฮ้ย
้
ยันเรากว่าเรา
กลัวกลัวกลัวประตู
กลัว
70 เด้
อีก อืมเราเจ็ดสิบปลายไปได้
โดยโดย
พ่อเฒ่านี่ว่า 60 ปลาย
โอ้ยนี่ 60 ปลายชื่อเด้ทักทอว่าแขวบ่มีชื่อ
อ้าว
โดยโดย
แต่
หึ
บุญเอาบ่แขวบ่มีน่ะ
บ่เด้ กินสบายอยู่ในเขา
เอ้า
กินอาหารการกินก็
แขวได้ยังเหลือสองเล่มบ่คือว่าเบิดแล้ว
เออ หมดเลย
ยังสองเล่มบ่
ช่องเล่มมื้อนี่
อืมเฮาเดียวเห็นสองเล่มหว่า
อืม
อ
อืม
หากินข้าวแบบสบายอยู่เนาะ
ืม
สบายเลยมันหมดมันหล่นหมดแต่ตอนมันหล่นดังวิดมันกินยากเด้
โดย
โอ
เพราะมันเจ็
โดย
้
บเด้เนาะ
มันเจ็บ
โดยวัน
อืมๆๆ
เดี๋ยวนี้สบาย
นี้มันแข็งเนี่ยเนาะเหงือกมันแข็งมันแข็งแห้งขึ้นเด้เนาะ
อืม อืม
มันยำข้าวมันก็ได้
พันมันแข็งเลยจะมองหมดเห็นยำได้
ถ้าว่าเราซื้ออันพันปลอมนี่อยากแพงเด้อเนาะมาใส่ศพเลยเนาะ
มันสิชอบใจได้มันมีบนเขียวนั่นเลย
เอามันใส่เพนแขวเด้เนาะประตูเนาะ
มันมีเด้ อืมมี
มันมีที่ติดเด้มันแบบ
ใส่เพนแขว
อืม
ติดเอากวบ
เอามันมีกวบเลย
โดย
เออ
หน้า
มันเลย
ออกมาพัดก็ได้
บ่เฒ่ากับสิเปลี่ยนเลยเด้อค่ะ
เอาออกมาฟัดก็ได้
อืม มันเขาเฮ็ดโค้งใช่เลยเลยนะ
อืมเราบ่มีแขวซื่อ
อ๋อ
บ่มีบนหุ่นดอก
ว่าเขาว่าแพงเด้
แพงบ่
แพงแบบนั้นนะ
แม่นเพราะว่ามันเบิดคู่เด็มเด้คือพ่อเฒ่ายังเหลือสองเล่มเขาสิยิงออกด้วยสองเล่มนี่
เออออกแหละ
ใส่แบบนั้นเลย
ใส่แบบเบิด
ตกอยู่
ใส่ใส่อันนั้นเลย
เลยเนาะ
หมื่นปลายพุ่นจะบอก
ใส่พันปลอมเลย
เออ
ยันหมื่นปลายพุ่นเลยค่ะว่า
มัน เท่าหนึ่งชัยนาบ้านก็วีหนึ่งก็ผู้นี้หมดล้านปลาย
อันนี้
อืม
แพง
น้ำ
เออหมื่น
แน่เนาะ
น้ำเด่มติ
หมด
เบิดโบกเลย
หมดทั้งลุมโบกเลยเป็นโบกเลย
โอ้เบิดทั้งดุมทั้งเทิงบ่
อืม อืม
โอ้ก็พอใส่แล้วบ่เฒ่าล้านปลาย
บ่ทอทั้งลุมทั้งเทิงเราบดยัง
อื ม
อืมใช่แต่ทางลมเนาะ
คือว่า
หมื่นปลายนะ
แม่นหมื่นปลาย
อืมจำใจหมดทั้งเทิงทั้งลุมหมื่นปลาย
คำใส่เบิดหมื่นปลายทั้งขันเด่มเดียวก็ยังแสนสองแสนได้เดี๋ยวนี้นะสนวน
อืม
แม่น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 
เพราะว่าแขวมันของสำคัญอยู่ได้แม่นบ่
อืม
แม่นเวลาเราหยามเราหยังเนาะ
แม่นแม่น
อืม
โดยโดย
คำว่าเราใส่เบิดโอ้ มันก็ต้องลักหมื่นขึ้นพู้นแหล้ว
อืม
บัดประตู
ชวนเมียก็บ่ได้ไปทางใดบ่เจ้า
ไปเยบ่ได้ไปเย
อืมอยู่แต่
นี่แต่เอาลูกเนาะ
ยากลูกน้อยเอาลูก
เอาลูกแน่เนาะ
อืม
น้อย
ไปแล้วมีผัวถูกจะได้หลานสิเอาให้
อืม เห็นว่าปะไว้นำลูกนำหลานนี่แหละหากินหาอยู่บ่ได้ไปเนาะ
ลูกหลานนี่นี่ก็หลานก็มันก็พุ่นอยู่พุ่นอยู่บ้าน
โอ้
อ๋อนี่เรามาดินน้ำบ่
อยากอยู่แต่สองคน อืม
อืมไปใช้ก็ยากเนาะ
ยาก
อ๋อ กินนมแม่เองบ่
อืม
โดย
เข้าได้ซะ
เขาเขากิน
ย่ำมาบ่
นี่เขา
อ๋อยำข้าวเม็ดบ่
สิเล็กอันนี้ อืมเล็กเข้ากล่อง
เขาจะรีเล็กเขากอง
อ๋อใส่ข้าวกล่องบ่โดย โอ้
กินนมแม่แล้วเนาะ
น้องแม่
กินนมแม่แต่ว่ากินข้าวกล้อง
อืม
โดย
เอ้าบ่ได้ยำแบบข้าวให้กิน
ยำข้าวเม็ดนะ
ยำเพิ่นยำบ่ได้
ยำบ่ได้ เป็นนี่ได
บ่เคย
บ่เคยยำบ่
บ่เคยยำแล้วมันบ่แหลก
ยำบ่ได้
เออมาอื่นกินเบิดเด้อเนาะ หย่ำไปหย่ำมาอื่นกินเบิดแหละ
อืมเพื่อลูกที่ได้กินแม่อิ่มแล้ว
โอ้ย
แม่นบ่คือสิแบบนั้นเนาะ
เราบ่เคยอะเนาะ
น่าบ่เคยได้ซะ
ครั้งแรกเลี้ยงลูก
อืม
ถ้าเป็นเมเก่าก็เออ ว่าไป
แต่เราก็ยังสิหยังบ่เป็นดอกสำนวนเด้ย
อืมหย่ำบ่เป็นอีดีเด้อสมัยนี้มีแต่กล่องแล้วเด้อเจ้า
สมัยนี้มีแต่กล่อง
อืม
กล่องก็เดี๋ยวนี้มันก็อยากแพงแน่เดี๋ยวนี้น่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เฮ้ยสี่สิบปลายเลยนี่
พุ่นสี่สิบปลาย
อืมแพงพอสมควรอยู่เนาะ
แม่นแม่น
อืมอืมอืมเอ้าถ้าเฮาก็เนาะศึกษาสิบ่ได้ผู้เฒ่าหึงเด้นี่ <laughs> ผู้เฒ่าสิไปเฮ็ดเวียกแม่นบ่
บ่
ฮะ
เลิกแล้ว
เลิก
อืม
หรือว่าอย่าเลย
เลย
เออ เลิกแล้ว
โอ
บ่ได้ไปเฮ็ดอีกรอบสองบ่ซะ
้เนาะ
ตอนแรกหมดเลย
ตอนแรก
ตอนแดง
พักผ่อนก่อนเนาะ
โดยเนาะ
ไปอีกเนาะ
บ่ายสองโมงสามโมงหมดแล้ว
โอ
โดยโดยโด้ย
ให้แดดมันอ่อนก่อนเนาะ
อืม
มาดินมาหัวน้ำประตูเนี่ย
มันยังสัดส่วนพักไผสารทางหลัง
แม่น
ชวนเองนี่นะ
อืมปลูกหยังอะนะ
ชวนมาเพชร
มักพริก
อืม
อืมแล้วแอมหัวคักซ้ำในสำนวนเนาะ
ปลูกมักพริกอย่างเดียวบ่
อืม
อย่างเดียว
อืมงูควายหลายเนาะ
อยู่ไร่อยู่นา
หมูควายบ่มีพอโตเด้
บ่มีว่าของไผสารนะ
นี่ของหมู เขามาปลูกไว้นี่
โด งูควายพอนะบ่มีด้วยเนาะ
หืมหมด
ขายเบิดบ่
ยัง เออหมดแต่ข้าวกี่พุ่น
อืมแต่ก่อนเนี่ยได้อะเนาะ
อืมเฮ็ดน้ำเมือนน้ำชานตะกี้แต่ก่อน
โดย
แต่เมียก่อนพุ่นนะหมดไปเสียหันเสียนี่แต่งลูกไฟก็
แจ้งลูกไผ่ลูกสาวเนาะ
เออ
อืม
หมดไป อยู่ไปที่แหละ
อืม
แต่ก่อนก็มีอยู่ดอก ตัวหนึ่งสอง
ๆอืมให้ทางน้องเพิ่นก็บ่ได้มีบ่ซะบ่ได้มีบ่
โอ้มีเลยจุเบิ่นก็
ทางพ่อแม่บ่ได้แบ่งให้บ่
ต่างคนต่างบ่มี
ทาง
อืม
ทางพ่อแม่ก็บ่มีให้บ่
เออเพื่อนคอยก็สองโตหนึ่ง
อืม
ลูกเพื่อนก็ยังอยู่ยำๆอยู่
มีน้องถือว่ามีน้องหลายคนบ่ทางน้อง
เออเอ้ยเพิ่นก็มีแหละ
เออเอื้อยเนาะ
เอาผัวยังบ่ทันแต่ง
ลูกสาวหล่าเราเด้นี่สะบัว
บ่
โอ
ลูกชาวลาแต่ว่ายังเหลือ
้ลูกสาวหล่ามาเอา
ว่ามั่วแหละเนาะ
แต่เอื้อยเนาะยังเหลือแต่อ้ายเอื้อยที่ไปจัก
กับเฒ่าแม่น
อืม
อยู่นำพ่อ
อืม
เอื้อย
แม่
อืม
ก็เอาเลยยังบ่ทันแต่งว่าสิแต่งปีนี้แหละ
อื ม
เอื้อยเพิ่น
อืมเรียกว่าเราก็ยังมีลูกผู้น้อยอยู่เนาะนั่นก็เนาะ
อืม
อืมเอาโอเคสิเนาะผู้เฒ่าเนาะเอา
เจ้าเจ้า
รบกวนพอสมควรเลยเนาะ
เฮาก็สิได้ แม่นอำลาพระจากเด้อผู้เฒ่าเด้อ
เจ้าให้อยู่ดีมีแรง
โดยเช่นกันเนาะ
อืม
โดย
ละ
อืม
เฮาก็คือกัน
เจ้า มีโอกาสก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
เอ้ เจ้า
โดยโดยโดย
บ่เคยมาเทื่อหาก็มาเทื่อ
ที่ท่าน
แม่แม่น
เดียวนี่เนาะ
แม่น
แม่น
รู้จักเนาะทางมาถาม
โดย
กะกะ
มาบ่
ถามมาถามเก่าสุดทางเลย
ถามหมอผู้เฒ่า
เข้ามาถามมาเรื่อยๆเนาะ
ถามหมอ
เออเจ้า
เพราะว่าผู้เฒ่าสิฮู้จักได้อยู่แล้วนะคน
บ่เคยมา
อืม
แถวนี้กันเนาะ
อืม
อ่า
โอ้ย
เพราะอยู่กับที่
รู้จัก แต่ดงเห็นหมู่เขารู้จัก
โอ
จะมาถาม้ชื่อเลยรู้จักโลดแหละ
โดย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 
โดยเนาะ
อืม
พอเคยไปหาเลาะลินอยู่แถว
อื ม
โดยโดย
แต่น้องบุกช่องบุกชิงแคมดง
โอ
โดย้โอเคเนาะ
เห็น
แต่ยังเป็นบ่าวเนาะ
บ่แล้วไปในเท่านี้นะ
โอ้
เขาเรื่องเรื่องนํไปหาเหตุเทือนเหตุชาน
อืม
อืม
เดี๋ยวเรื่องกันไปเรื่อยๆเนาะ
โดยโดย
ลูกนั้นหูแท้ใช่
อืมแล้วเดี๋ยวนี้บ่ชูไปแล้วเดี๋ยวนี้
ตรงนั้นค่ะ
โอ้น้องเอี้ยงนะ
ลูกเลี้ยงบ่
เลี้ยงบ่
นกเลี้ยง
โอ
เลี้ยง
อื้ ม
โดย
คือว่าบ่ไปทางใดเนาะโดยโดยอ้าวโอเคเด้อผู้เฒ่าเนาะ
เจ้า
เลย
กลับก่อนเด้อผู้เฒ่าเด้อ
เจ้าให้อยู่ดี
โดยอยู่ดี
โอ้ยกลับ
ไม่แห้ง
มีแฮงเช่นกันผู้เฒ่าเนาะ
คือกันเด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะ
เจ้า
โดยโดยโดย
โดยสบายดีเด้
สบายดีสบายดีนั่น
สบาย
อสบายด
แหละเด้อโดยสีบายดีเนาะ
ดี กลับก่อนเนาะ
อืมน้องน้อย
ตะปุยอยู่
ลูกสาววะ
ลูกสาว
สาวเรา
เออ
คือแม่คักซำเนาะ
โต
ปากก็คือค่ะคือแนวในแม่กันเลย
เบิดเลย
เออบ่เลย
เป็นแต่แพงใช่ปะ
คือเจ้าเด้อแม่
แสดงว่าแม่อยากได้แห้งบ่จักสารนี่คือแม่นี่
อืมเออพอได้ได้เพิ่นว่า
อืม
ทุกคนก็มักแล้วจะได้
เนาะ
โอ้
กัน
เอ้
บ่แปลก
เอ
ย
เลยเป็นคน
เฮ้ยเอ้ย
อ
แปลกหน้าคือสิให้บ่ให้เนาะ
เอ้ย
จะเอ
เออเพิ่นก็ได้
ผมมักยิ้มบ่จักบ่
อ่าโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็มาหาทางอ่าครอบครัวของพ่อตู้ท่านเนาะกะสาวบัวก็บ่เคยมาจักเทื่อแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ถามทางมาพ่อแม่พี่น้องเนาะถามกับเจ้ามาก็ทางอ่าพ่อตู้ก็นอนไห้นอนนาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็บ่ได้เข้าอ่าเมื่อนอนบ้านพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าอ่า
จ้า
มานอนนาประจำนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เห็นให้เห็นหน้าสองคนพ่อแม่พี่น้องก็มีลูกอ่านำกันอ่าผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือผู้หนึ่งก็เป็นผู้หญิงพ่อแม่พี่น้องเนาะก็แต่ก่อนก็พ่อตู้ก็เคยจ้างทั้งน้องเนาะมาดำให้ดำนาให้แหละพ่อแม่พี่น้องหรือว่านาไกลกันก็ได้เว้าได้จากันเนี่ยก็เลยมักหักกันพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าพอตู้นี่ก็อยู่ผู้เดียวนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ลูกเต้าก็มีครอบมีครัวเบิดก็เลยคิดอยากมีเมียนะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้กับอ่าทางน้องเพิ่นถือว่าอายุยังน้อยก็สิบสี่สิบห้าเนาะก็ทางพ่อตู้ก็ถือว่าอายุหลายพอสมควรแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หกสิบปลายพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าได้ลูกผู้หนึ่งนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ชาบัวก็เลยอ่าถือโอกาสมาแวะมาเยี่ยมทางพ่อตู้เนาะก็บ่เคยมาจากเทื่อแหละก็เคยเห็นแต่หลายๆช่องหรือว่าช่องใหญ่มาหาทางพ่อตู้เนาะก็เลยแวะเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเนาะก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะชาบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนเนาะฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ชาบัวเนาะพอมีกำลังใจหรือว่าเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะชาบัวก็สิได้ขอตัวไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดี